สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านเราค่ะ ตอนนี้คุณนายตื่นสายสีสวยๆที่บ้านเราเนี่ยตัดได้ทั้งหมด แปดสิบ สีแล้วนะคะเพื่อนๆ สวยๆแบบนี้เลย เราปลูกกลางแจ้งแดดจัดๆนะคะ ดอกไม้เนี่ยชอบกลางแจ้งแดดจัดมากๆเลยค่ะนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจปลูกดอกไม้ชนิดนี้เหมือนกันเนี่ย เตรียมพื้นที่ที่มีแดดจัดๆนะคะ แล้วก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ดอกไม้เราเนี่ยเราส่งกิ่งพันธุ์ไปได้ทั่วไทยเลยค่ะเพื่อนๆ รับแล้วก็เอาไปปลูกต่อได้เลยนะ ไม่ต้องแบบว่าเอาไปแบบ ไม่ต้องไปชำก่อน ไม่ต้องไปตั้งต้นในโรงเรือนนะคะ ที่ไหนมีแดดเนี่ยเพื่อนๆเอาดอกไม้ไปปลูกได้เลยนะคะ เด็ดกิ่ง เด็ดกิ่งเป็นท่อนสั้นๆ แล้วก็ปักห่างๆได้เลยค่ะ เนี่ยที่สวยๆแบบนี้ก็คือเราปักใส่กลางแจ้งแดดจัดแบบนี้ไปเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็โทรกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ